สวัสดีค่ะ ช่องดารารอบโลกมาแล้วสำหรับข่าววันนี้ด้านนางเอกดังอย่างใบเฟิร์นพิมพ์ชนก ได้ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวแล้วนะคะ ในประเด็นเลิกรากับนายณภัทรซึ่งก่อนหน้านั้นนายเองก็ได้ให้สัมภาษณ์แล้ว พร้อมบอกว่าทั้งคู่ได้ถอยกลับมาเป็นเพื่อนกัน และครั้งนี้นะคะ ทางใบเฟิร์นเองเนี่ยได้เผยว่า สภาพจิตใจก็เสียใจมาก ก็ไม่คิดว่าจะมีวันนี้ ตอนนี้ก็ค่อยๆปรับ ค่อยๆดีขึ้น มันเป็นการตัดสินใจร่วมกัน ตามที่นายบอกเลยค่ะ มันเป็นเรื่องที่ยาก แต่เราเห็นตรงกัน เราเห็นเรื่องนี้มาด้วยกัน เราคุยกันมาสักพักแล้ว เรื่องนี้มันไม่ได้เกี่ยวกับคนอื่น มันเป็นการตัดสินใจเราสองคน เรายังเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน ยังมีการคุยกันให้กำลังใจ ถามไถ่กันตลอด หลังจากที่เฟิร์นกับนายได้คุยตกลงกัน เฟิร์นก็ได้คุยกับครอบครัวนาย ครอบครัวเฟิร์น ทั้งสองฝ่ายก็เข้าใจกันดี ในส่วนอนาคตเราไม่ทราบจริงๆ แต่วันนี้เป็นแบบนี้ไปก่อน ที่โพสต์คำว่าแหลกสลาย มันคือการเอ่อเวิร์กช็อปของละครเรื่องทิชา ขอบคุณทุกคน ขอบคุณกำลังใจทุกคน ที่ส่งให้มันมีค่ามากๆเลย โดยในไลฟ์สดวันนี้นะคะ หลายๆคนก็สังเกตเห็นว่าใบเฟิร์นเองเนี่ยน้ำตาคลอขณะพูดเช่นกัน อย่างไรก็ตามนะคะ เป็นกำลังใจให้ทั้งคู่ แล้วก็ทั้งครอบครัวทั้งสองฝ่ายเลยนะคะ